สนับสนุนโดย ธกส ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ปตท พลังที่ยั่งยืน สำนักงานกสทช การท่าเรือแห่งประเทศไทย
บริเวณอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี มีพื้นที่ส่วนหนึ่งที่ติดกับแม่น้ำเวน แม่น้ำสายสำคัญของชาวจันทบุรี ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยระบบนิเวศแบบป่าชายเลน เพราะเป็นลำน้ำที่ยาวมาจากในตัวเมืองและไหลลงสู่ทะเลอ่าวไทย แถวแถวอำเภอขลุง แต่ก็มีส่วนที่ไหลผ่านอำเภอแหลมสิงห์ที่เราจะได้มีโอกาสไปชื่นชมบรรยากาศกันค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็แยกกันกับในเก่งนะคะเก่งเขาจะไปแบบวัยรุ่น ล่องแพตามหลังมานะคะส่วนนี้ท่านก็นั่งเรือแบบคลาสสิกตามลำคลองป่าชายเลนทั้งสองฝั่งเลยงดงามมากๆแล้วก็สมบูรณ์มากๆเลยค่ะเราล่องมาตามลำน้ำเรียกว่าอ่าวกองพึ่งนะคะซึ่งไปอีกสักพักหนึ่งก็จะออกทะเลเลยนะคะคลองแถวนี้ก็จะแยกเป็นหลายหลายสายมากเลยซึ่งแต่ละสายก็จะมีเต็มไปด้วยป่าชายเลนแบบนี้นะคะซึ่งงดงามมากๆเลยเวลาน้ำขึ้นนะคะถ้าเผื่อมองลงไปที่โคนต้นไม้เราจะเห็นเป็นแนวนะคะแนวดำๆขาวๆนั่นคือบริเวณที่น้ำท่วมถึงนะคะก็จะท่วมท่วมราก ท่วมรากของโกงกางพอสมควรค่ะถ้าใครไม่เคยมาหรืออยากเห็นป่าโกงกางที่สมบูรณ์แบบนี้ก็ลองแวะมาที่อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีได้เลยนะคะบ้านเกิดดิฉันเองนะคะ
และตอนนี้ครับเราก็กำลังที่จะเริ่มออกเดินทางไปดูเหยี่ยวแดงกันแล้ว แต่ว่าวันนี้จะมีโชคได้เห็นเหยี่ยวแดงหรือเปล่านะครับ ต้องรอติดตามชมกันดูนะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าต้องออกมาประมาณบ่ายสาม นะครับเขาจะเป็นเวลาให้อาหารพอดี แต่ว่าวันนี้นะเราออกเย็นไปหน่อย นะครับ ก็ต้องลุ้นว่าจะมีโชคไหมวันนี้ แต่เมื่อกี้ผมเห็นนะ ผมเห็นบินไปสองสามตัว แต่ไม่รู้ว่าจะถ่ายได้ไหม แต่ก็จะพยายามเพื่อคุณผู้ชมครับ
แนวที่ปักอยู่นี่คือแนวอะไรคะ
เขาเอาไว้รอกุ้งครับพุงพางครับ
อ๋อเป็นโพงพาง
ครับ
จะเป็นจะผูกไว้อีกทีหรือเปล่าคะ
ครับเดี๋ยวพอตอนน้ำลงเขาก็เอาอวนมาลงครับ
อ๋อน้ำลงเอาอวนลงค่ะวิถีชีวิตของคนแถวนี้เนี่ยค่ะทำอะไรบ้างคะ
ก็ปกติแล้วก็จับกุ้งจับปลา
จับกุ้งจับปลาค่ะ
จับปู พื้นบ้านครับ
แล้วป่าชายเลนเนี่ยชาวบ้านรู้สึกไหมคะว่ามันสำคัญสำหรับชีวิตของเรา
ปกติแล้ว มันเป็นอันดับแรกของหนึ่งเลยครับ เพราะกุ้งหอยปูปลามันจะตัวเล็กตัวน้อยมันจะมาเกิด จากป่าชายเลนครับ
ก็เกิด ป่าชายเลนนะคะค่ะ
ครับที่พักอาศัยของมันเลยแหละครับ
ค่ะ โอ้นี่ดีมากๆเลยที่ที่ชาวบ้านเข้าใจด้วยนะคะค่ะ
ครับผม
จริงๆ ป่าโกงกางรายการเราเนี่ยเราก็พา คุณผู้ชมไปเที่ยวเนี่ยหลายที่มากๆเหมือนกันนะครับ แต่ว่าที่นี่เนี่ย มีความพิเศษครับลักษณะพันไม้โกงกางต่างๆที่อยู่ที่เนี่ยมันจะไม่เหมือนที่อื่นแล้วก็ ผมว่ามันค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์ มากๆเลยนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะหนาทึบ มากกว่าที่อื่นที่เคยไป
อาหารของเหยี่ยวแดงตามธรรมชาตินั้นคือ กบ เขียด งู นก แมลง หนู ลูกเป็ด ลูกไก่ สัตว์เลื้อยคลานเล็กๆ เนื่องจากบริเวณป่าชายเลนป่าโกงกางอันอุดมสมบูรณ์ มีอาหารการกินของนกเหยี่ยวแดงที่สมบูรณ์ และมีที่อาศัยนอนไม่มีใครรบกวน มันจึงอยู่ได้อย่างอิ่มและปลอดภัย เหยี่ยวแดงนับพันจึงอยู่ได้โดยไม่หนีไปไหน
สุดยอดนะครับนี่เป็นครั้งแรกที่ได้มาชมเหยี่ยวแบบธรรมชาติจริงๆนะครับแบบนี้ ไม่คิดว่าจะโชคดีได้เห็นหลายตัวมากๆเลย สวยอะเท่มากมีตัวหนึ่งที่แบบตัวพระเอกของเรานะอย่างกับ เอฟ สิบหก ตีลังกาเนี่ยลงมาโฉบเท่ประทับใจครับสุดยอด
ค่ะหลังจากเราดูเหยี่ยวแดงฝูงใหญ่แล้วนะคะเราก็จะไปดูวิถีชีวิตของชาวบ้านแล้วก็ไปดูฟาร์มหอยนางรมกันนะคะ
ครับครับผม
ดูว่าความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลนเนี่ยมีผลกับชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเลยังไงบ้างนะคะ
ครับผม
ที่เห็นข้างหลังนี้นะครับ นี่ก็คือฟาร์มเลี้ยงหอยนางรมนั่นเองของโปรดผม เดี๋ยววันนี้ก่อนกลับบ้านนี่สงสัยต้องสักมื้อหอยนางรม
หอยนางรมอยู่ใต้ขวดเนี่ยนะคะ
ครับครับผม
เขาห้อยเอาไว้เอาขวดนี้ให้มันลอยแค่นั้นเอง
ครับ
นี่คือหอยนางรมนะคะตัวก็จะโตกว่านี้อีกเยอะเลยใช่ไหมคะ
โตไปยิ่งเยอะอันนี้เพิ่งได้เดือนสองเดือนเองเนี่ย
เดือนสองเดือนเหรอคะเนี่ย
ครับผม
จริงๆเขาไว้นานแค่ไหนคะเป็นปี
เป็นปีครับ
โอ้โห
ปีก็จับทิ้ง
เราก็ไม่ต้องไปถึงสุราษฎร์ละสิ
ไม่ต้องครับ
จันทบุรีก็มีแล้วเนี่ยหอยนางรมเนาะ
เยอะเลยเนี่ยโอ้ทะเลเต็มทะเลไปหมดแล้วครับ
ค่ะ เหรอคะ
ครับ
การที่มีธรรมชาติที่สมบูรณ์นั้นแน่นอนค่ะส่งผลประโยชน์หลายประการด้วยกันการท่องเที่ยวนะคะหนึ่งในนั้นแน่นอนอย่างที่เราได้ไปเที่ยวกันในวันนี้สังเกตไหมคะตั้งแต่เราล่องเรือออกมาเนี่ยค่ะสองฝั่งของคลองนี้ก็จะมีทั้งฟาร์มกุ้งหอยปูปลาเต็มไปหมดเลยนะคะนั่นเป็นประโยชน์ทางเศรษฐกิจแต่ว่าการแสวงหาผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมากจนเกินไปกับธรรมชาติมันก็จะดูเอาเปรียบกันไปหน่อยนะคะเพราะนั้นก็ถ้าเราสูบทุกสิ่งอย่างจากธรรมชาติมากจนเกินไปก็จะส่งผลกระทบได้ในภายหลังนะคะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งอย่างก็น่าจะต้อง ให้มันพอประมาณนะคะ อย่างเรามองเห็นฟาร์มของหอยแมงภู่เนี่ยขณะที่เกี่ยวหอยแมงภู่อยู่นั้นก็คือขยะนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าบทพอเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากหอยแมงภู่ไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะทิ้งขยะนั้นให้ลอยเกลื่อนไปหมดหรือเปล่านะคะ อยากให้ผู้ที่มาทำประโยชน์จากธรรมชาติเนี่ยค่ะให้ช่วยกันดูแลธรรมชาติด้วยนะคะ ดูแลว่าเราทิ้งขยะทิ้งมลภาวะไว้กับธรรมชาติหรือเปล่านะคะ เอาละค่ะ ตะวันคล้อยเต็มทีแล้วเราคงจะต้องเข้าฝั่งกันละค่ะนะคะ เดี๋ยวจะกลับเข้าฝั่งไม่ได้มืดซะก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปหาอะไรอร่อยๆทานกันค่ะ